สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการฝึก reflex เบื้องต้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมมือใหม่นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบนะครับว่า reflex คืออะไรนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะฮะแต่ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับ
iOS สามารถโหลด SausageMan ได้ทาง App Store เลยครับ ส่วน Android นะครับสามารถโหลดได้ทางแอป TapTap ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะใส่ไว้ในคำอธิบายคลิปไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีช่องทางการเติมเกม SausageMan นะครับเป็นเว็บเติมหลักอย่างเป็นทางการของเกมเลยนะฮะเติมง่ายเลือกได้หลายช่องทางนะครับสะดวกปลอดภัยชัวร์นะครับลิงก์ของเว็บเติมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description box ให้นะครับ
โอเคครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปที่ห้องซ้อมกันเลยดีกว่านะฮะใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่าห้องซ้อมเข้ายังไงนะครับให้เราเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็เลือกปาร์ตี้ฝึกฝนนะครับคือห้องซ้อมอ่ะมันจะมีสองอันนะครับก็คือสนามฝึกซ้อมกับห้องฝึกซ้อมส่วนตัวนะฮะถ้าเกิดเป็นอันแรกนะครับอันเนี้ยในห้องซ้อมมันจะมีแค่เราคนเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอันที่สองนะครับก็จะมีคนอื่นมาด้วยนะครับในห้องซ้อมอ่ะแบบว่าสุ่มมานะครับโอเคเดี๋ยวเราเลือกห้องซ้อมส่วนตัวแล้วกันนะฮะอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราก็มาหาปืนกันก่อนดีกว่านะครับ ผมจะใช้เป็นสกาแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เอ็ม โฟร์ มันก็โดน nerf นะครับก็เลย เล่นสกานะครับใน map เกาะสนามรบนะฮะส่วน map เกาะสายรุ้งนะครับช่วงนี้ผมจะเล่นเป็น คิว บี แซด นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอ เอ็ม โฟร์ ก่อนผมก็จะเล่น เอ็ม โฟร์ นะเพราะว่ามันก็ยังพอเล่นได้นะครับแค่ไม่ดีเท่าเดิมนะครับโอเคของแต่งก็ เอาเป็นคูณหกแล้วกันนะครับ คนใช้กันเยอะนะครับสำหรับคูณหก โอเคเดี๋ยวเราเอาลูกกระสุนไปเยอะๆดีกว่านะครับ โอเคเอากระเป๋าก่อนนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็มาพูดถึง reflex กันก่อนนะครับ reflex คือปฏิกิริยาตอบสนองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเกมแนวยิงแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมไหนนะครับ reflex เป็นสิ่งสำคัญในการเล่นเกมนี้ให้ดีขึ้นนะครับยิ่งปฏิกิริยาการตอบสนองเราไวเท่าไหร่นะครับเวลาที่เราโดนศัตรูยิงมาจากมุมไหนของ map นะครับแล้วเราหันไปสวนศัตรูได้ในเวลาที่เร็วมากๆนะครับยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับสำหรับใครที่มี reflex ไวอ่ะก็จะเล่นเกมแนวเนี้ยได้เก่งขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ reflex ของแต่ละคนอ่ะความไวมันจะไม่เท่ากันนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็สามารถฝึกกันได้นะครับสำหรับคนที่ reflex ช้านะครับเราก็สามารถฝึกให้ไวขึ้นได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เร็วเท่าคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการเล่นเกมแนวนี้นะครับซึ่งบางคนนะครับอาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับที่ reflex ไวอยู่แล้วอ่ะแบบปฏิกิริยาตอบสนองคือโหดมากหลายๆคนอาจจะเคยเจอนะครับเวลาที่เรายิงเขาก่อนเนี้ยแล้วเขาไม่ตายเขาหันกลับมาสวนเราชุดเดียวตายเงี้ยแสดงว่าคนนั้นอ่ะมี reflex ที่ไวมากนะครับซึ่งวิธีการฝึกให้ reflex เราไวขึ้นจะมีวิธีอยู่นะครับวิธีที่หนึ่งนะครับให้เราฝึกการนั่งสมาธินะครับอ่ะอันเนี้ยคนอาจจะแบบเอ้ยมันช่วยอะไรวะจริงๆมันช่วยนะครับยิ่งเรามีสมาธิดีเท่าไหร่นะครับยิ่งทำให้เรายิงศัตรูได้แม่นยำขึ้นเท่านั้นนะครับสมมุติว่าเรา อ่ะเราเดินอยู่เงี้ยปุ๊บอ่ะมีศัตรูยิงเราใช่ไหมฮะถ้าเรามีสมาธิที่ดีอ่ะเราสามารถหันกลับไปสวนศัตรูแบบ ให้ตายภายในชุดเดียวได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมาธิเราไม่ดีเช่นเราโลกอย่างเงี้ยแล้วศัตรูยิงเรามาเฮ้ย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 อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ยกว่าจะหันกลับไปซัดศัตรูเราตายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นเกมแนวนี้นะครับเราต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็มีสมาธิอย่าไปโลกครับบางคนกลัวครับถ้าเกิดว่าเรากลัวคือเราแพ้เขาละเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะเก่งหรือว่าเขาจะเป็นคนหัดเล่นเหมือนเรานะฮะเราอย่าไปกลัวเขาครับเราพยายามสู้ให้เต็มที่ครับถึงแม้ว่าเราจะแพ้แต่ว่าเราก็ยังได้สู้ถ้าเกิดว่าเราแพ้แล้วก็จำตัวจุดนั้นอ่ะไว้เป็นบทเรียนนะครับว่าเฮ้ยเรายิงพลาดตรงไหนวะหรือว่าเราช้าไปหรือเปล่านะครับก็เอามาปรับมาเอามาใช้เอามาฝึกนะครับเพื่อที่จะได้เล่นเกมแนวนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับการฝึก reflex เบื้องต้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้เป้านี้นะครับเป็นการฝึกนะครับอันดับแรกนะครับผมให้เรากดซูมนะครับไปที่ จุดนี้นะครับ แล้วก็ อันดับที่สองนะครับให้เราเลื่อนเป้า ไปที่จุดนี้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าซูมแล้วค่อยเลื่อนนะครับ แบบนี้ไม่ใช่นะครับให้เราซูมพร้อมเลื่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับคือซูมปุ๊บแล้วก็พร้อมกับเลื่อนเป้าไปหาจุดเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครใช้ไจโรนะครับก็คือให้เราซูมเราเลื่อนไจโรไปที่เป้าเลยนะครับมันจะเป็นจังหวะครับหนึ่ง สองแล้วก็ยิง พยายามฝึกให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าบางจังหวะนะครับที่เป็นจังหวะกระทันหันเช่นจังหวะที่เราจะใช้ reflex หันไปสวนศัตรูที่เขายิงเรามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับสมมุติว่าเราหันหลังนะปุ๊บกว่าเราจะหันปุ๊บอ่ะ mark เป้าเงี้ยโอ้โหกว่าจะซูมปุ๊บเงี้ยแล้วก็ยิงหัวเขาเงี้ยมันอาจจะช้านะครับถ้าเกิดว่าเราหันไปเงี้ยเราเจอตัวศัตรูเงี้ยปุ๊บเราพยายามยิงอย่างนี้นะครับเหมือนที่ผมสอนไปตอนแรกนะครับปุ๊บยิง ยิง มันจะไวกว่าการที่เราต้องหันเป็นเล็งกว่าเราจะเล็งอย่างเงี้ยเออมันช้านะฮะพยายามฝึกแบบนี้นะครับจะทำให้เรามี reflex ที่ไวขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ gyro นะครับแต่ว่าใช้นิ้วในการเลื่อนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือซูมแล้วก็เอานิ้วเลื่อนนะครับแล้วก็ยิงนะครับแต่ว่ามันอาจจะช้ากว่าคนที่ใช้ gyro นะครับเพราะว่าเกมแนวเนี้ย gyro คือได้เปรียบมากเลยนะครับสังเกตจากนักแข่งหลายๆคนนะครับผมว่าทุกคนเลยมั้งถ้าเกิดว่าเป็นนักแข่งนะไม่มีใครใช้นิ้วล้วงหรอกมั้งผมว่าเพราะว่ามันช้านะมันเห็นได้ชัดเลยในระยะประชิดหรือว่าในการทำอะไรต่างๆอ่ะซึ่ง gyro อ่ะจะออกแบบมาอารมณ์เหมือนเราใช้เมาส์เล่นนะครับมันจะทำให้เราหันได้ไวกว่าการใช้นิ้วเลื่อนปกตินะครับ แค่เราขยับจอเงี้ยมันก็ไปตามที่เราต้องการแล้วนะครับเนี่ยหันหันหัน โอเคครับก็อันดับแรกก็ลองฝึกแบบที่ผมแนะนำนะครับ ลองยิงเป้าครับเราเราเจอเป้าเงี้ยครับเราก็หันไปยิงครับ เดินพยายามเดินนะครับเดินเดินโยกนะครับเดิน กระโดดอย่าเดินอย่างเงี้ย แล้วยิงนะครับเนี่ยอย่าเดินอย่างเงี้ยเนี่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 ย พยายามเดินโยกนะครับเดินอย่างนี้ครับปุ๊บ แล้วก็เจอเป้าก็หันไปยิงนะครับ movement ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เวลาที่เราเดินแบบจะไปไหนเงี้ยพยายามอย่าเดินอย่างเงี้ย หรือว่าเดินอย่างเงี้ย แล้วหันไปยิงเขาอะไม่ได้นะครับเพราะว่าศัตรูจะเห็นเราเดินเป็นเส้นทางเดียวก็คือจะยิงเราได้ง่ายนะฮะพยายาม อย่าอยู่นิ่งนะครับพยายาม alert เข้าไว้ครับปุ๊บเดินกระโดดก็ได้ครับเวลาเราแบบอยู่ในที่โล่งๆเงี้ยเพราะว่าเราจะโดนศัตรูยิงมาจากตรงไหนเราก็ไม่รู้นะครับถ้าเกิดรู้ก็คือโปรแล้วฮะ พยายามเดินปุ๊บแล้วก็เจอเป้าก็หันไปยิงนะครับเจอเป้าเคลื่อนที่ก็หันกลับไปสวนยิง เจอเป้ายิง ยิง นี่ครับพยายามฝึกอย่างนี้นะฮะก็ วันหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับก่อนที่เราจะลงไปเล่นในสนามจริงนะครับก็เหมือนกับเป็นการวอร์มนิ้ววอร์มตัวเองด้วยนะฮะซึ่งตัวผมเองนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าก็ไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เก่งอะไรมากครับแล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับฝีมือก็อาจจะ drop ลงได้นะครับการที่ผมสอนไปนะครับอาจจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมมือใหม่นะครับเป็นพื้นฐานนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเก่งแล้วนะครับก็สามารถกดผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าผมอยากแนะนำคนที่เขาอยากพัฒนาตัวเองนะครับก็คือคนที่อาจจะเพิ่งเล่นเกมนี้ได้ไม่นานนะครับได้ฝึกตัวเองนะครับให้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาใช้เป้านี้กันบ้างนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เรา เดินเจอเป้ายิงเดินยิง โดดยิง นี่นะครับก็พยายามเล็งที่หัวนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเกมยิงเก่งนะครับเราต้องยิงหัวเขานะครับใครที่ยิงหัวแม่นก็คือคนที่ชำนาญเกมนี้แล้วก็เป็นคนที่เล่นเก่งนะครับถ้าเกิดว่ากว่าเราจะยิงเนี่ย ยิงไข่เขาเหรอเนี่ยมัน มัน <laughs> ไม่ใช่นะครับคือเกมยิงมันต้องยิงหัวครับพยายาม mark หัวแล้วเล็งนะครับเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ร่วงนะครับ พยายามวางเป้าให้เหนือหัวเขาไว้นะครับแบบวางตอนเดินนะครับ คุณผู้ชมมือใหม่หลายคนนะที่ผมเห็นนะจะเดินอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเล็งต่ำอย่างเงี้ย มันจะเสียเวลานะครับพยายามเล็งสูงๆเข้าไว้ครับเวลาเดินเล็งให้เหนือหัวเรานิดนึงนะครับมันจะพอดีหัวศัตรูนะครับ อ่าโอเคครับผมก็พยายามยิงแบบนี้นะครับยิงปุ๊บ เนี่ยยิงแล้วกดถอด scope กลับนะครับเวลาเรากดค้างนะครับแล้วก็ยิงปุ๊บเราปล่อยมือจากปุ่มซูมอ่ะมันจะทำให้เราถอด scope กลับนะครับไม่ใช่ว่าเรากดซูม ทีเดียวเราก็ยิง แล้วต้องมากดซูมอีกรอบนึงในการถอด scope กลับแบบแบบนี้มันจะช้านะครับ ให้เรากดค้างที่ซูมนะครับพอเรายิงปุ๊บถอด scope กลับเราก็หันไปเปลี่ยนเป้ายิงถอด scope กลับ อย่างนี้นะครับสลับไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้ reflex เราไวขึ้นนะครับเวลาที่เราเจอศัตรูหลายๆคนนะครับอ่ะยิงเงี้ยปุ๊บแล้วก็กระโดดไปยิงตัวต่อไปได้เลยนะครับอย่างเงี้ย หรือว่าจะใช้การพีคก็ได้นะครับในการเอียง เนี่ยซ้ายมาขวาซ้ายมาขวาประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการฝึกเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดว่าเราทำได้แบบไวเท่าไหร่นะครับเวลาที่เราเจอศัตรูในแมปจริงอ่ะเราก็จะ reflex สวนเขาได้ไวขึ้นเท่านั้นนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาที่ผมลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับโอเคฮะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู